ครับตัวนี้จานสมใจนึกนะครับตัวนี้3เม็ดเลยนะครับสั่งงานให้ดู3เม็ดนะครับ นี่จะสั่ง6นะครับ สั่ง6นะครับตัวนี้เล่นหน้าลายได้เล่นหน้าสีได้ สั่ง6นะครับ สั่ง6ได้ เอาลองเล่นหน้าสีให้ดูก่อนเล่นหน้าสีง่าย สั่ง5 5เอี่ยว5 5เอี่ยวนะ5 5เอี่ยว5 5เอี่ยวนะ ปึ๊บ พองี้เล่นหน้าลายสมมติว่าเล่นหน้าลายก็สั่งไปได้เลย แต่จะเอาออกก่อน1เม็ดให้เป็นลูกประกอบ ให้มันลูกดิ้นก็ลูกดิ้น1เม็ดนะครับนี่ตัวเม็ดงานตัวนี้นะเราจะฟันตัวนี้นะ เมื่อกี้5 5เอี่ยวมา จะสั่ง คู่4นะคู่4เราหลอกได้นะสั่งคู่4สั่งคู่4นะนี่หลอกได้หลอกไปหลอกมาไม่รู้ตัวไหนเม็ดงานนะ เมื่อกี้คู่4เสร็จแล้ว ทำไง สั่งคู่6นะ คู่6นะ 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 ลูกค้าจะแทงไม่ถูกเพราะเราสั่งงานไปด้านข้างแล้ว นะคู่6นะ คู่6สั่งได้อีก เอาเลยเอาคู่4นะคู่4คู่4หมุนเข้าไปอย่างนี้นะ เปลี่ยนได้นะ คู่4นะ หมุนเข้าไปนะ ลูกค้างงนะลูกค้างง ตัวนี้ คู่4นะหมุนจานไปอีก งง จะสั่งคู่5นะ หมุนจานให้ลูกค้างงหมุนจานให้ลูกค้างง จะสั่งคู่5นะครับคู่5ตัวนี้เขย่าง่ายนะ คู่5นี่เป็น5คู่5ผิดด้าน คู่5นะครับคู่5